กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมมอนะครับกับเพื่อนพีผมนะฮะ แนะนำตัวดิ
เรา ของเรียกพูดแซ่บกูเรากำลังอยู่ในรายการดึกโกนนะครับ ทุกคน
เด็กเกิดก็
เราจะมาฟังเล่าหลอนๆกับเรื่องปัญญาอ่อนกันนะครับ
วันนี้ครับไม่ใช่วันหลอนนะครับแต่เป็นเรื่องปัญญาอ่อนนะฮะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจากไอคลิปนี้ครับทุกคน
ครับเจอเด็กด่าครับท่านผู้ชม
ช่องเกิดจากช่องล้างหาของแล้วก็ผมเรียกชื่อเลยครับทุกคนกับ
เฮ้ย เจอเด็กด่าครับ ไอ้เหี้ยมึงด่า
เกตต่อ
ช่องไอ
ครับ
มาครับ
บีมนะครับ
พี่ด่าก่อนนะ
ช่องไอบีมคือช่องผู้ตามสามร้อยสามสิบห้านะครับ
ไอ้เหี้ยมันด่าเหมือนหมาข้างทางไอ้เหี้ยครับ
ซึ่งพอด่ากันปุ๊บพอมันพอเขาทำคลิปนั้นใช่ไหมครับ น้องวังหาของนะครับหรือคนที่ชื่อว่าช่องที่ชื่อว่าวังหาของนะครับเขาได้ทำคลิป react ซึ่ง ทีนี้บีมเขาก็ใช้ Robux ของน้องวังใช่ไหมครับน้องวังเขาเลย กดนิดหน่อยก็เลย
ใช้ Robux ครับใช้ Robux หนึ่งพันไปหมดเลยน้องลังก็โอ้โหขอน้องลังบอกว่าขอเล่าเรื่องหน่อยเถอะถ้าเจอหน้าจะเตะปากฟันหล่อเลยนะครับ
ใช่ครับมันมันเป็นคลิปของน้องวังนะครับซึ่งน้องบีมเขาก็ทำคลิปอันนี้นะครับ
เอาล่ะ ก็คือผมต้องเล่าให้ฟัง
ทำคลิปโต้กลับนะครับคลิปสองนาทีไม่ไม่แทบไม่มีคนดูเลยนะครับ
สาเหตุที่มันมาต้องเล่าก็คือ ก็คือมันเล่นแบบนี้เนี่ยก็คือแบบนี้
เอาอ่านไปอ่านมาเสียงหายแล้วเฮีย
หลังจากที่มันลงคลิปนี้ไป ผมจะมาเล่าเรื่องเลยนะ
ต่อกันเลยนะครับทุกคน
อ่า
น้องบีมก็ทำคลิป react นะครับบางคลิปก็ติดอ่างบางคลิปก็ไม่ได้ยินเสียงบางคลิปก็ได้ยินเสียงติ้ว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 ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับทุกคน
ไอ้ลังขาไอ้ลังหาของอย่างเงี้ย ก็คือ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือแบบ โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
แล้วคลิปต่อน้องบีมก็ทะเลาะกันไปมาแล้วพอคลิปล่าสุด
ชอบมาด่าผมอะเอามาด่าผมก่อนก็คือ
น้องบีมก็มาคอมเมนต์คลิปน้องลัง
อะไรเนี่ยโอ้โหปัญญาอ่อน
กูอยากให้มันจบจริงๆแหละยังด่าเมื่อกี้
คนนั้น
ยังด่ากันอยู่เลยนี่มันอยากให้จบและอะไรว่ากำลังมันๆอยู่เลย
ผมเข้าไม่ได้มันก็ด่า
เอาง่ายๆนะครับคือไอคลิปนี้ครับมันคือการที่น้องบีเขากลับมาตอบกับน้องลังนะครับเพราะว่าน้องลังเขาทำให้น้องบีมนั้นโดนด่ากาก ทำให้น้องบีเขาเขาเรียกว่าเพื่อนของน้องลังนะครับทำให้ทำให้ลังเขานั้น มาตอบอีแคปมา react คลิปของน้อง
แล้วเหรอวะ เฮ้ย
น้องบีมอีกรอบนึงตอนนี้ครับ
เอาล่ะก็คือผมต้องเล่า
นักข่าวใช้เน็ตหนึ่งเน็ตหนึ่งจีไม่ได้เหี้ย
ก็ใช่แหละ
สาเหตุที่มันมาต้องเล่าก็คือ
แล้วก็ ดูคลิปน้องลังต่อแล้วน้องลังก็ลงคลิปอะไรไม่รู้ครับแต่โคตรมันแล้วผมให้ไปห้าดาวเลย
โอ้โหไอ้เชี่ย แม่งไม่จบเลยวะ ป่ะผมมีรูปภาพนี่
วันนี้ก็คือแผงผ่านของน้องบีมนะที่เขาบอกว่า ไอ้ลังมันบ้าเว้ยเรื่องต้องยาวแน่ๆเหมือนอะไรสักอะไรสักอย่างของเขานะครับ ซึ่งผมกับเพื่อนนะครับก็ไปได้ไปคอมเมนต์นะฮะก็คือ แป๊บนึงครับ
ไปหนึ่งนะมอสโดนไม่คนละ
เดี๋ยวเพื่อนผมมานะเดี๋ยวผมเล่าเองก็ได้ คือน้องลังเขามาพิมพ์นะครับว่าไก่ทีนี้น้องบีมเขาก็บอกว่าไก่ควยไก่อะไร ไก่คออะไร ตอนนั้นมีเขาก็บอกกากไออัด แล้วมาพิมพ์มาบีเขาก็พิมพ์อีกว่าช่องอย่าง มุง อะผู้ติดตามก็น้อยไอ้ไก่ แล้วเพื่อนผมนะครับพี่ก็เขาได้ก็เขาก็ได้ คอมเมนต์นะคะว่า แล้วมุงทำคลิปแบบนี้แบบเนี้ย
แล้วมึงพูดอะไรแล้วมึง
แล้วเขาก็พิมพ์อีกคำเขาก็อีกคอมเมนต์ว่ามึงทำมาสองปีและ ไอบีผู้ติดตามยังสามร้อยอยู่เลยไอรังมันเพิ่งทำมึงเข้าใจมันด้วย แล้วก็
เฮ้ยนักข่าวตามกระชับกระชับหน่อยดินักข่าว
โอเคได้โอเคได้ที่ไอรังบอกจะฟันคอไอบีมเตะปากไอบีมขอให้จริงละกัน ไอรังพอไปถึง เอาให้จริงนะทีนี้เขาก็พิมพ์ต่อนะว่าผู้ติดตาม คนนั้นเหนือชั้น กูกับไอ้ Moss ดูอยู่รายงานด้วย รายงานด้วย ตัวหน่อย Moss เพราะผมก็ไปพิมพ์แบบกวนๆครับว่าเทพซ่ามอสรายงานตัว ก็ประมาณนี้ครับคลิปของวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นดราม่าของเพื่อนผมนะฮะก็ เจอกันดราม่า อี พี สองนะฮะและกุย